ช็อกข้อมูลผู้ใช้งาน สาม บี บี และ Mono หลุดโดนแฮ็กไปกว่า แปด ล้านรายการ ทางเครือบริษัท Jasmine แจ้งว่าไม่มีข้อมูลสำคัญหลุดออกมา เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ด้าน Samsung ประเทศไทยก็ประกาศพร้อมเปิดให้จองทั้ง สาม รุ่นทันที ยอดผู้ใช้งานแอปแชทอย่าง Telegram และก็ Signal พุ่งขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญหลังจากทาง WhatsApp ประกาศแชร์ข้อมูลร่วมกับ Facebook จากการหายตัวไปของแจ็คหม่าตอนนี้มีข่าวลือว่ารัฐบาลจีนกำลังเตรียมจะฮุบกิจการของ Alibaba และ Ant Group ทั้งหมด สวัสดีทุกคนนะครับผมกับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้มาอัปเดตข่าวสารไอทีกับเราหิวข่าวจากทีมงาน droidsans นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนละกันนะก่อนจะเข้าข่าวแรกเพื่อจะได้ชวนเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมกันจะได้ไม่ตกเทรนด์มาเริ่มกันที่ข่าวฮอตประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับเรื่องของข้อมูลผู้ใช้งาน สาม บี บี และก็ Mono เนี่ยโดนแฮ็กออกไปกว่า แปด ล้านรายการนะครับผมซึ่งนอกจากผู้ใช้งานแล้วเนี่ยยังมีข้อมูลพนักงานเงินเดือนแบบนี้หลุดออกไปด้วยนะครับจุดเริ่มต้นก็คือ แฮกเกอร์ เอ แอล ที ดี โอ เอส นะครับหรือว่าจะเรียกว่า Outdoors ก็ได้เนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ามาแฮ็กเซิร์ฟเวอร์ Mono ไปแล้วหนึ่งครั้งหลังจากนั้นก็มีการเรียกค่าไถ่ครับติดต่อกับทางเครือ Jasmine Group มาแต่ปรากฏว่าไม่รับการตอบรับนะครับไม่มีการจ่ายเงินก็เลยจัดการชุดใหญ่แฮ็กอีกรอบนึงครับได้ข้อมูลไปกว่า แปด ล้านรายการนั่นเองพอโดนรอบนี้เข้าไปครับก็เริ่มมีการเจรจาต่อรองนะครับกันไปกันมาระหว่างเครือ Jasmine แล้วก็ทางแฮกเกอร์นะครับแต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับจบไม่สวยนะครับทำให้ทาง Outdoors ก็เลยปล่อยข้อมูลบางส่วนออกมานะครับเป็นการขู่ Jasmine Internet นั่นเองและสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ทาง สาม บี บี ก็ได้ออกมาตอบข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับว่าส่วนที่หลุดออกไปนะครับข้อมูลผู้ใช้งานรวมถึงพนักงานเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่เซนซิทีฟเท่าไหร่นะก็คือจะมีแค่พวกชื่อนามสกุลเลขบัตรอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสำเนาบัตรประชาชนไม่มีไม่มีเลขบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ไม่มีพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินทั้งหมดเลยและก็ได้ออกมาย้ำนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการอัปเดตระบบป้องกันรักษาความปลอดภัยต่างๆอุปกรณ์ firewall แอนตี้ไวรัสอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับและหลังจากนี้จะมีการแจ้ง เอส โอ เอส ไปเตือนลูกค้าทุกคนนะครับพร้อมกับเตรียมมาตรการเยียวยาที่เหมาะสมเอาไว้อันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้รับข้อความแล้วและก็มีเรื่องของการเยียวยาออกมายังไงเนี่ยฝากสกิดมาบอกทีมงาน droidsans ด้วยนะครับจะคอมเมนต์มาก็ได้จะได้รู้ว่าทาง สาม บี บี เขามีนโยบายอะไรมาช่วยเหลือผู้ใช้งานที่โดนขโมยข้อมูลออกไปนะครับมาต่อที่เรื่องของแอปหมอชนะนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้น่าจะโหลดไปใช้งานกันแล้วและก็น่าใช้เป็นกันแล้วใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายครับแค่เปิด จี พี เอส เปิด Bluetooth เอาไว้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังมีใครสงสัยอยู่ว่าแล้วมันทำงานยังไง ก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนแล้วก็อธิบายให้ฟังแบบชัดๆกันเลย ส่วนใครที่กลัวว่าใช้ไปแล้วมันจะเปลืองเน็ตหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าล่าสุดทั้ง สาม เครือข่ายมือถืออย่าง AIS TrueMove H แล้วก็ dtac นะครับ เปิดให้ใช้บริการนะครับ หมอชนะฟรีๆ เรียกว่าข้อมูลที่มีการรับส่งผ่านตัวแอปหมอชนะนั้น จะไม่ถูกนำมาคิดเป็น Data หรือคิดเป็นเงินบนแพ็กเกจของเรานะครับ ส่วนอีกหนึ่งโครงการนะครับที่กำลังจะคลอดออกมา นั่นก็คือการเยียวยาผู้คนที่มีผลกระทบนะครับจากช่วงโควิดระบาดอีกรอบหนึ่งกับชื่อโครงการที่ชนะอีกแล้วครับ เราชนะนะครับรอบนี้เป็นการแจกเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโครงการที่มีชื่อยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าเราชนะเนี่ยเขาจะมอบเงินให้กับกลุ่มอาชีพพวกฟรีแลนซ์ครับทำงานรับจ้างทั่วไปหรือว่ากลุ่มเกษตรกรเป็นหลักใครที่อยู่ในระบบการจ้างงานประกันสังคมเนี่ยเห็นว่าไม่ครอบคลุมด้วยนะครับผมยังไงเราตามอัปเดตข่าวเรื่องของแพ็กเกจช่วยเหลือตรงนี้กันได้นะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้นะครับเห็นว่าวันอังคารที่ถึงนี่แหละเขาจะมีการนำเรื่องเข้าคณะครม.นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วครับเราเห็นความแรงของ Snapdragon แปดแปดแปด ที่เปิดตัวมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมระดับ ห้า นาโนเมตรนะครับและคู่แข่งอีกหนึ่งคนที่เปิดตัวมาแล้วก็คือ Samsung Exynos สองพันหนึ่ง นั่นเองรอบนี้ก็ผลิตที่สถาปัตยกรรมเดียวกัน ห้า นาโนเมตรนะครับพร้อมกับพลังประมวลผลที่แรงขึ้นโดยโครงสร้างภายในก็ประกอบไปด้วย Cortex เอ็กซ์ วัน นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับแล้วก็จะมีตัว Cortex เอ เจ็ดแปด แล้วก็ Cortex เอ ห้าห้า มาเสริมในการใช้งานทั่วๆไปส่วนกราฟิกนะครับก็มีการเลือกใช้ตัวของ Arm Mali จี เจ็ดแปด นะครับที่มีความแรงมากกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแน่นอนว่าสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะเอาชิป Exynos สองพันหนึ่งร้อย ไปใช้เนี่ยคือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นั่นเองนะครับส่วนใครที่คุ้นๆหูว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่า เอ เอ็ม ดี กับ Samsung เนี่ยเขาจับมือกันหรือเปล่า มีการพัฒนาตัวของ จี พี ยู อาร์ ดี เอ็น เอ นะครับเพื่อมาใช้งานกับชิป Exynos ใช่หรือไม่ อันนี้ถูกต้องคอนเฟิร์มแล้วครับ แต่ว่าจะเป็นชิปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมตอนนี้กำลังพัฒนากันอยู่ เปิดตัวชิปเซตไปแล้วก็มาถึงงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงสุดพรีเมียมอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับในงาน Unpack นั่นเอง ซึ่งก็มีการเปิดตัวทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน มี Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด Plus แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ทั้ง สาม ตัวมาพร้อมกับการเชื่อมต่อ ห้าจี นะครับ แล้วอัดสเปคมาเต็มเหนียว ไล่มาตั้งแต่ตัวของหน้าจอ AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับผมที่มาพร้อมกับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และความละเอียดสูงสุดรอบนี้ดันไปถึง ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus หรือว่า สาม เค นั่นเอง ส่วนชุดกล้องหลังก็มีการอัปเกรดครับเรื่องของเซ็นเซอร์ที่ใช้งานนะครับเลนส์แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหมดที่มาช่วยเหลือในการซูมภาพระยะไกลนะครับก็จะมีตัวของ Zoom Lock เรียกว่าซูมไกลเท่าไหร่ ภาพก็จะนิ่งนะครับแม้ว่าจะเป็นการใช้มือธรรมดาถืออยู่ อันนี้เหมือนมีขาตั้งมาช่วยเลยนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ แปด เค นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมได้ทุกเลนส์นะครับ แล้วก็โหมด Ultra Steady เนี่ยรอบนี้เห็นว่านิ่งกว่าเดิมมากๆ ซึ่งข้อมูลของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะครับ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ย ไปดูคลิป Hands On ของ droidsans ได้นะครับ แล้วก็มีคลิปสรุปงานเปิดตัวด้วย ส่วนราคาที่เปิดจองในไทยครับ ก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ราคาเท่ากันนะครับ แต่ว่ารอบนี้คุ้มค่ากว่าเดิมเพราะว่าได้อัปเกรดสเปคนะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่ ห้า จี เลยด้วย ส่วนใครที่รอรุ่นเล็กสุดคุ้มนะครับ อย่าง Samsung A Series อยู่แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมี Galaxy เอ สามสิบสอง รอบนี้รองรับ ห้า จี ด้วยนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับผม ใช้ ซี พี ยู Octa Core แล้วก็แบตเตอรี่ในความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับ แถมยังจัดเต็มนะครับ ให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัวนะครับ มีทั้งเลนส์หลัก Ultra Wide Macro Depth Sensor นะครับผม ยังไงมาลุ้นกันนะครับว่า Samsung Galaxy เอ สามสิบสอง ห้า จี เนี่ยจะเข้ามาวางขายในไทยเมื่อไหร่ และจะมีราคาเท่าไหร่ครับ ส่วนในแฟนของ Oppo นะครับ คาดว่าเร็วๆนี้แหละเราน่าจะได้สัมผัสนะครับ ยนต์โฉมของ Oppo Find เอ็กซ์ ทรี Pro กันแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง อี วี Leak นะครับได้ปล่อยภาพหลุดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมา ซึ่งตัวโมดูลกล้องหลังนั้นมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ และก็เลนส์ขนาดใหญ่มากๆครับ ตามข่าวลือเขาบอกว่ารอบนี้ทาง Oppo เนี่ยไปจับมือกับ Sony นะครับพัฒนาเซ็นเซอร์พิเศษ เพื่อใช้งานกับสมาร์ทโฟน Find เอ็กซ์ ทรี Pro โดยเฉพาะด้วยนะครับ กับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ที่มีความละเอียดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ และก็จะมีการนำมาใช้กับกล้องถึง สอง ตัวเลยทีเดียว โอ้โห เดี๋ยวไว้รอลุ้นกันนะครับว่าตอน Find เอ็กซ์ ทรี Pro มาแล้วเนี่ย ความสามารถและฟีเจอร์ของกล้องเนี่ยมันจะเด็ดแค่ไหน ส่วนข่าวคราวของตระกูล Oppo Reno ห้า นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เปิดตัวในไทยเร็วนี้แหละ เพราะว่าล่าสุดทาง Oppo ประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการประกาศนะครับว่า ยี่สิบหก มกราคมนี้เตรียมพบกับ Oppo Reno ห้า Series ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะมาทั้งหมดกี่ตัว เพราะว่าที่เปิดตัวในเมืองจีนมันมีทั้งตัว Reno ห้า Reno ห้า Pro แล้วก็ Reno ห้า Pro Plus ด้วยครับ ส่วนค่ายมือถือแบรนด์ดังจากไต้หวันนะครับ ที่เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิก Android นะครับ อย่าง เอช ที ซี ตอนนี้เขายังไม่ได้หายไปไหนนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งด้วยการเปิดตัว เอช ที ซี Desire ยี่สิบเอ็ด Pro ห้า จี ซึ่งแอบงงว่าทำไมเป็น ยี่สิบเอ็ด มันชนกับ Samsung หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับเป็นการข้ามซีรีส์ข้ามรุ่นไป แต่จะมองว่า ยี่สิบเอ็ด มาจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คงไม่ผิดอะไรนักนะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ แต่ว่าชิปเซ็ตที่ใช้นี่เป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าศูนย์ ครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ โดยเจ้า เอช ที ซี Desire ยี่สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้นะก็เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะครับผมก็ถ้าคำนวณเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในไทยเนี่ยจะมีคนเอาเข้ามาขายหรือเปล่านะครับทางด้าน vivo นะครับหลังจากเปิดตัวซีรีส์ เอ็กซ์ หกสิบ ไปแล้วนะครับที่มาพร้อมกับกล้องเลนส์จาก Zeiss เนี่ยเห็นว่ามันจะมีอีกหนึ่งรุ่นตัวท็อปพิเศษนั่นก็คือ vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro Plus นะครับอันเนี้ยสเปคนะครับจัดเต็มด้วยชิป Snapdragon แปดแปดแปด นะครับส่วนของกล้องหลังครับในภาพหลุดเห็นเลยว่ามีกล้องทั้งหมด สี่ ตัวนะครับและก็ตัว main หรือว่าเซนเซอร์หลักเนี่ยมีโลโก้ Zeiss แปะอยู่ด้วยนะครับและก็ฝาหลังเห็นว่าน่าจะมีรุ่นที่เป็นพวก Vegan Leather หรือว่าเป็นฝาหลังแบบหนังนะครับแต่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ยังไม่หลุดออกมานะครับผมยังไงรอตามมันต่อไปหน่อยแล้วกันสำหรับตัวของ vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro Plus ค่ายแม่ยังไม่เปิดครับแต่ว่าค่ายลูกอย่าง iQOO นะครับตอนนี้ก็ได้เปิดตัวซีรีส์ใหม่นะครับอย่าง iQOO เซเว่น ออกมาแล้วนะครับอันนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์พิเศษนะครับที่มีการไป collaborate กับฝั่งของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorsport ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสเปคของ iQOO เจ็ด นะครับหรือ iQOO เซเว่น เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปดแปดแปด นะครับใช้หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จไวสุดๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จแค่ สิบห้า นาที แบตก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมส่วนสเปคอื่นๆนะครับก็จะมีตัวชุดกล้องหลัง สาม ตัวนะครับเซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีลำโพงคู่สเตอริโอนะครับพร้อมกับระบบเสียงไฮไฟรองรับ ห้าจี นะครับผมแล้วก็ตัว โอ เอส นั่นเนี่ยเป็น Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Origin โอ เอส นะครับส่วนราคาเปิดตัวเนี่ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยครับมาถึง OnePlus กันบ้างใครที่รอ OnePlus เก้า อยู่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่มาแต่ทาง OnePlus ก็มีการเปิดตัวครับ wearable device ออกมานั่นก็คือ OnePlus Band สายรัดข้อมือสุขภาพครับแนวฟิตเนสนั่นแหละอันนี้ก็เรียกว่ามาพร้อมกับสเปคครบครันนะครับพร้อมชนกับ Xiaomi Mi Band เลยทีเดียวตัวของ OnePlus Band นั้นมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วส่วนของสายรัดนี่เป็นแบบซิลิโคนนะครับผมแล้วก็มี Optical เอช อาร์ Sensor นะครับไว้วัดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็มีการใช้พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเช่น Accelerometer กับ Gyroscope เนี่ยเอาไว้ช่วยในการตรวจจับนะครับเรื่องของการนับก้าวเดินหรือการออกกำลังกายต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวของ เอส พี โอ ทู เอามาช่วยวัดความหนาแน่นของออกซิเจนในเลือดด้วยสำหรับราคาของ OnePlus Band นะครับก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีใช่แล้วครับเขาเปิดตัวที่อินเดียก่อนนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทครับโดยเริ่มวางขายในอินเดียไปเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานี่แหละครับ Xiaomi ได้เปิดตัวอุปกรณ์สมาร์ทโฮมนะครับเพิ่มขึ้นอีก สอง ชิ้นนะครับนั่นก็คือตัวของ Mi สามร้อยหกสิบ องศาครับ Home Security Camera ทู เค Pro โอ้ชื่อยาวมากเลย อีกตัวหนึ่งคือ Mi Smart Clock ครับที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับเจ้า Xiaomi Home Security Camera ทู เค Pro เนี่ย อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเรื่องของตัวกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ให้สามารถถ่ายภาพได้คมชัดมากขึ้น รวมถึงเวลากลางคืนแสงน้อยๆเนี่ย ภาพก็สว่างกว่าเดิม ส่วนของ เอ ไอ ที่ใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะครับ อันนี้ก็ทำงานได้แม่นยำมากขึ้น ตัวกล้องก็สามารถแพนตามได้ ส่วน Mi Smart Clock นะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอสีนะครับแบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับขนาด สามจุดเก้าเจ็ด นิ้ว และยังสามารถใช้เป็นหน้าจอเพื่อควบคุมอุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้นะครับ เรียกว่าสามารถเปิดแอป Mi Home บนหน้าจอของเจ้า Mi Smart Clock ได้เลย ซึ่งราคาของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าไม่แพงอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของ Xiaomi กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับตัว ทู เค Pro เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัว Mi Smart Clock เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ ใครที่กำลังเล็งชิปเซตใหม่อย่าง Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ แจกได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนัก ก็ต้องรอตัวนี้แหละครับกับ Redmi เค สี่สิบ นะครับ เห็นข่าวมาแล้วว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะใช้ชิปเรือธงตัวท็อปสุดแน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะได้หน้าจอที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ อาจจะเรียกว่าถอดสเปคส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากตัวของ Mi สิบ ที หรือ สิบ ที Pro ก็เป็นได้นะครับและอัดชิปเซตตัวใหม่เข้าไปแทน ส่วนราคานั้นนะครับ เขามีตัวเลขหลุดออกมาว่าจะอยู่ที่ราวๆ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาต่อกันที่หัวเว่ยนะครับ ตอนนี้มีข่าวว่าทางหัวเว่ยเนี่ยอาจจะเอาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Android เนี่ยไปโยกไว้ในฝั่ง พี ซี ด้วยนะครับโดยตัวของแอป Gallery Browser หรือว่าตัว เอส เอ็ม เอส Call เนี่ยอาจจะถูกฝังมาใน พี ซี รุ่นใหม่ของค่ายก็เป็นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ สอง ด้านด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ทางหัวเว่ยอาจจะโยนพวกนี้นะครับไปไว้ในเวอร์ชัน พี ซี ที่ใช้เป็น Microsoft Windows เลยหรือเปล่า แต่ทางที่ดูแล้วจะเป็นไปได้และเร็วที่สุดเนี่ยก็คือการที่ทางหัวเว่ยนะครับโยนแอป Gallery Huawei Browser แล้วก็ตัว เอส เอ็ม เอส Call นะครับไปไว้บน พี ซี รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป Kirin เก้าเก้าศูนย์ นะครับ อย่างตัว Huawei King Yuan แอล สี่หนึ่งศูนย์ ที่เพิ่งจะมีสเปคหลุดออกมานั่นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้คือมาทางเดียวกันเลยใช้ชิป อาร์ม นะครับ แล้วก็รองรับการทำงานของพวกแอป Android แน่นอน และใครที่ตามข่าวการหายตัวไปนะครับ ของประธาน Alibaba Group หรือ Ant Group อย่างแจ็คหม่าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวจากรัฐบาลจีนออกมาที่ดูแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับรัฐบาลจีนพอเข้ามาสืบสวนเรื่องของบริษัทและก็เครือ Tech Giant อย่างตัว Ant Group กับ Alibaba แล้วเนี่ย เหมือนจะมีคำสั่งนะครับจากพรรคคอมมิวนิสต์นะครับในรัฐบาลออกมาบอกว่าเราสามารถที่จะควบรวมดึงเอากิจการของ Alibaba และ Ant Group เนี่ยเข้ามาเป็นของรัฐเลยได้ไหมซึ่งหากข่าวนี้เป็นจริงขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นการขยับตัวครั้งแรก จากก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลจีนนั้นค่อนข้างจะปล่อยนะครับ ให้บริษัทเอกชนรายใหญ่เนี่ยสามารถไปพัฒนานะครับ ขึ้นมามีสตาร์ทอัพ มี tech giant ออกมาเพียบเลยนะครับ ซึ่งรายใหญ่ก็ต้องแน่นอนครับ Ant Group ของ Alibaba แล้วก็ Tencent Group นั่นเอง ซึ่งถ้าการเติบโตของทั้งสองเครือนี้นะครับ มันใหญ่มาก กว้างมากและก็แทบจะครองตลาดได้แล้วเนี่ย หากทางการจีนสามารถเข้าไปควบรวมได้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ผลกำไรทางการเงินของบริษัท ก็จะกลายเป็นการสร้างโอกาสให้กับสังคมส่วนรวมนะครับ เรียกว่ามาในรูปแบบสังคมนิยม เพื่อให้ในระยะยาวเนี่ย รัฐบาลและก็ประเทศจีนสามารถยิ่งใหญ่ต่อไปได้ ไม่ได้ผ่านชื่อเสียงของเอกชนรายใดรายหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับ โอ้โห ผมว่าเหล่าบรรดาบริษัทต่างๆในจีนเนี่ยคงจะอกสั่นขวัญแขวนกันแน่นอน เพราะถ้าเกิดว่ารัฐบาลจีนสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ และบริษัทคุณจะรอดไปได้ยังไง รวมถึงการลงทุนต่างชาติด้วยนะครับ บริษัทไหนจะกล้ามาลงทุนในจีนครับ มาอัปเดตข่าวสารในฝั่งของ พี ซี กันบ้างนะครับ จริงๆในงาน ซี อี เอส เนี่ยก็มีการเปิดตัวพวกแล็ปท็อป พี ซี ชิปเซ็ตอีกมากมายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคงไม่สามารถมาเล่าครบจบในหิวข่าวสัปดาห์เดียวได้ ก็อาจจะต้องขอยกบางส่วนไว้สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ก็ขอเป็นเรื่องของตัว เอช พี กับโน้ตบุ๊กตัวใหม่นะครับ Elite Folio นะครับผมที่มาพร้อมกับชิป อาร์ม Snapdragon แปด ซี เอ็กซ์ Gen ทู นะครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นค่ายที่สามมั้งครับที่ผมจำได้ คือก่อนหน้านี้ก็จะมีฝั่งของ Microsoft มีของ Samsung และก็นี่เป็น เอช พี ครับที่ใช้ชิป Snapdragon แปด ซี เอ็กซ์ เรียกว่าฝั่งของวงการ พี ซี นะครับก็หันมาสนใจชิป อาร์ม เหมือนกับทาง Apple เอ็ม วัน แล้วนั่นเอง สเปคของ Elite Folio ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ สิบสามจุดห้า นิ้ว เป็นจอสัมผัสนะครับ โดยมันสามารถที่จะพับและกางออกมาได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามารถใช้งานร่วมกับปากกานะครับผมเรียกว่าสามารถแปลงร่างเป็นแท็บเล็ตได้สบายๆ ส่วนแบตเตอรี่นั้นก็การันตีว่าใช้งานได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่จุดห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows สิบ Pro นะครับ แต่ว่าราคาตอนนี้ยังไม่ประกาศออกมานะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งนะครับ Microsoft ก็ได้เปิดตัว Surface Pro เซเว่น Plus นะครับผมซึ่งสเปคก็มีการอัปเกรดนะครับ มาใช้เป็นชิป Intel Gen สิบเอ็ด นะครับ พร้อมกับการฝังตัวโมเด็ม แอล ที อี มาด้วย เรียกว่าสามารถเลือกซื้อได้ทั้งรุ่นปกติที่เป็น Wi-Fi กับรุ่น แอล ที อี ใส่ซิม สี่จี ได้นั่นเอง แต่ว่าตัวของ Pro เจ็ด Plus เนี่ย เห็นว่าจะมีการวางจำหน่ายเฉพาะให้กับบริษัทห้างร้านหรือว่าธุรกิจเท่านั้นครับ ไม่ได้มีวางขายทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย คงต้องไปติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของ Microsoft โดยตรงนะฮะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เรารายงานไปว่า WhatsApp นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎการใช้งานใหม่นะครับผมซึ่งประกาศว่าจะมีการแชร์ข้อมูลของผู้ใช้บางส่วนกับบริษัทแม่หรือว่า Facebook นั่นเองพอเจอข่าวนี้เข้าไปปั๊บหลายคนก็โอ้โหเอาละครับเรื่องของ privacy นะครับหรือว่าการโฆษณาต่างๆเนี่ยมันจะตามมาโผล่บนนี้ด้วยไหมนะครับทำให้ผู้ใช้งานหลายๆคนครับก็เริ่มคิดหาทางใหม่ขยับเปลี่ยนนะครับไปใช้แอปแชทตัวอื่นซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีตัวของ Telegram และก็ Signal นะครับผมและตัวเลขที่ปรากฏออกมาล่าสุดเนี่ยผู้ใช้งานของ Telegram อยู่ดีก็พุ่งปูดขึ้นไปทะลุ ห้าร้อย ล้านรายเลยพอตัวเลขมันพุ่งแบบนั้นนะครับทาง Telegram ก็เลยต้องออกมาประกาศว่าในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้สมัครเข้ามาใหม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านรายเลยทีเดียวครับซึ่งก็มีการคาดกันนะครับว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้ก็อาจจะมีผู้ใช้งานของ Telegram เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็อาจจะมีจุดที่เอาไว้สังเกตกันคือวันที่ แปด กุมภาพันธ์เมื่อ WhatsApp ประกาศใช้กฎการแชร์ข้อมูลกับ Facebook ปุ๊บเนี่ยวันนั้นเนี่ยจะมีคนเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่มาต่อที่แกดเจิตแปลกๆครับจากทางค่าย Razer นะครับผู้ผลิตพวกอุปกรณ์เกมมิ่งต่างๆอันนี้เขาก็ได้เปิดตัวนะครับ Project Hazel นะครับที่เป็นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้ กันฝุ่นกรองฝุ่นครับที่มาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี และก็ลำโพงขยายเสียงพูด โอ้โห คือไม่รู้คิดได้ยังไงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถทำมาในสไตล์ของ gaming ได้ คือต้องมีไฟ อาร์ จี บี มาส่องส่องแสงเปลี่ยนได้ด้วยเหรอนะครับ แต่ว่าส่วนของไมโครโฟนขยายเสียงพูดเนี่ยผมว่าโอเคนะ น่าสนใจนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของตัวหน้ากากนะครับ Project Hazel จาก Razer เนี่ย มันจะมีจุดเด่นอย่างนึงคือเรื่องของตัววัสดุที่นำมาใช้นะครับผม แล้วก็การเลือกเอาตัวของ Transparent Design มาก็คือสามารถจะเห็นปากเราเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ถูกบังทั้งหน้าเหมือนหน้ากากทั่วไปนะครับ ส่วนไอ้ตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ด้านนอกนะครับ ด้านในตัวหน้ากากก็สามารถจะเลือกปล่อยแสงออกมาได้ เห็นแล้วเหมือนกับเราใส่พวกหมวกนักบินหรือหมวกนักบินอวกาศเลยนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเกมเมอร์เนี่ย มาเจอตัวนี้เข้าไปแล้วมีวางขายนะ ก็คงซื้อมาใช้งานกันแน่นอนครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าทาง Razer นะครับ ยังไม่ได้มีกำหนดการเปิดวางขายเจ้า Project Hazel นะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นแค่คอนเซปต์อยู่นั่นเองแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามันเปิดขายจริงเมื่อไหร่นะครับ ทีมงานหิวข่าวแล้วก็ droidsans จะรีบมาประกาศให้ทราบกันแน่นอน ส่วนใครที่รอนะครับจะจอง PlayStation ห้า กันอยู่นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าอันนี้คือทาง Sony ประเทศไทยเขาประกาศมาแล้วว่าจะมีการเปิดจองผ่านหน้าเว็บไซต์ Sony Store Online นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ราคาของรุ่นปกตินะครับ มีช่องอ่านแผ่นนะตัว Blu-ray นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนใครอยากประหยัดหน่อยนะครับ ชอบเน้น digital download ก็มาดูตัวของ Digital Edition นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซึ่งบนหน้าเว็บไซต์ของทาง Sony นะครับ เขาจะเปิดให้จองเพียงคนละ หนึ่ง เครื่องเท่านั้น คุณต้องเลือกไปเลยว่าจะเป็น PlayStation ห้า รุ่น Blu-ray หรือว่าเป็นดิจิตอลนะครับ ไม่สามารถจะเลือกซื้ออย่างละ หนึ่ง เครื่องได้ อันนี้เพื่อป้องกันการที่แบบพ่อค้าคนกลางมาดักมาซื้อกันเพียบๆ แล้วก็เอาไปขายต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะป้องกันพ่อค้าได้แค่ไหนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงแล้วมันก็จะมีตัวแทนจำหน่ายอีกเพียบเลยนะครับ พวกร้านค้าชั้นนำเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็มีขายพร้อมกันในวันเดียวกันด้วยนะครับ อย่างเช่นพวก Banana ไอ ที Power Buy Power Mall ครับ หรือร้านเกมต่างๆ ก็สามารถจะไปกดซื้อไปจองกันได้แต่หวังว่าใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับ ก็ขอให้กดทันแล้วกันนะ แอดมินเป็นกำลังใจให้ ยังไงฝากส่งกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เพราะจะกดด้วยเครื่องนึงเหมือนกัน ปิดท้ายด้วยข่าวของตัวแท็บเล็ต Android จาก Lenovo นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวเปิดสเปคมาแล้วนะครับ ทั้งตัว Tab พี สิบเอ็ด แล้วก็ พี สิบเอ็ด Pro เลย คือเรื่องของสเปคนะครับ หน้าตาต่างๆ ฟีเจอร์นี่มันโอเคมากๆ แถมนะครับเปิดตัวในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่แรงด้วยนะครับ จนหลายๆคนก็เข้ามาถามนะครับว่าแบบนี้ Lenovo ไทยจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่าและจะมาเมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดก็มีคนไปพบนะครับว่าตัวแทนจำหน่ายของ Lenovo ในไทยเนี่ยมีการโพสต์ราคาของทั้งสองรุ่นออกมาแล้วนะครับ โดยตัวของ Lenovo Tab พี สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด สอง เค นะครับ รองรับการใช้งานปากกานะครับ มีพวกชุดคีย์บอร์ดเนี่ยผมว่าน่าจะซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Snapdragon หกหกสอง นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลำโพง Quad Speaker สี่ ตัวรอบทิศทางนะครับผม ส่วนรุ่นพี่อย่าง Lenovo Tab พี สิบเอ็ด Pro นะครับผม อันนี้อัปเกรดชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะครับ มีกล้องหลังคู่ กล้องหน้าคู่ ลำโพง สี่ ตัวรอบทิศทางเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารไอทีรายสัปดาห์กับเราหิวข่าวได้ทุกเย็นวันเสาร์แบบนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ